การออกแบบทางเลือกคืออะไร เราสามารถจูงใจคนให้ทำบางสิ่งบางอย่างโดยไม่ต้องบังคับ และคนที่ถูกจูงใจนั้นรู้สึกว่าเขาเป็นคนเลือกสิ่งนั้นด้วยตัวเอง นี่คืออีกตอนหนึ่งครับของหนังสือชื่อว่า one plus one equal three นะครับ หรือว่าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสาม ซึ่งเคยรีวิวไปแล้วหนึ่งตอนนะฮะ แล้วผมก็ไปแทรกด้วยสถิติที่น่าสนใจเกี่ยวกับ global trend ก่อน เนื่องจากว่าเป็นข้อมูลที่สดใหม่ แล้วก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งในการใช้ในวางกลยุทธ์ทางการตลาด สองตอนนั้นนะครับจบไปแล้ว เราเลยกลับมารีวิวตอนนี้กันใหม่ ซึ่งต้องบอกว่ามีคน inbox นะครับ มีคุณจอย มีคนคอมเมนต์มาว่า เอ้ย ชอบคุณ Dave Trott นะครับ คุณ Dave Trott นะคือผู้เขียนเหมือนผมเลยนะครับ แล้วก็ตามไปอ่านหนังสืออีกเล่มหนึ่งชื่อว่า Creativity Blindness นะครับ ทีนี้ วันนี้จะเอาเล่มนี้มาอ่านให้ฟังนะครับ มารีวิวให้ฟังแล้วกันเนาะ เป็นอีกหนึ่งตอนที่ชอบมากๆนะครับ ชื่อตอนว่าการออกแบบทางเลือก เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ครับว่าที่อเมริกานะครับ ตอนนู้นเลยยุคนั้นเนี่ย เด็กสาววัยรุ่นเนาะ เพิ่งจะมีลิปสติกใช้เป็นครั้งแรกๆนะครับ ทีนี้เด็กก็เด็กสาวก็เข้าไปในห้องน้ำนะครับ ทาลิปสติกกัน ลองส่งลองสีเสร็จแล้ว ก็อยากจะรู้ว่าลิปสติกเนี่ยเวลา ประทับรอยจูบออกมาแล้วมันเป็นยังไง ก็เลยเอาปากเนี่ย มาจูบบนกระจกครับ กระจกแต่งหน้านะ กระจกส่อง กระจกส่องหน้า ซึ่งไม่ได้มีแค่เด็กคนเดียวครับ เด็กทำอย่างเงี้ยเป็นสิบสิบคนเลย ปัญหามันเกิดขึ้นก็คือโรงเรียนเช็ดออกยากนะครับ เราพยายามจะครูฝ่ายปกครอง คุณครูแนะแนวก็พยายามจะเตือนว่าพวกเธออย่าเอาลิปสติกทาแล้วไปจูบที่กระจกได้ไหม เพราะว่ามันเช็ดออกยากนะครับ แน่นอนครับวัยรุ่น ครูพูดอะไรฟังไหม ไม่ฟัง คุณครูไม่ไม่บังคับเลยนะครับ คุณครูก็บอกอย่างนี้ พวกเธอเดินเข้ามาดูหน่อยแล้วกันนะว่าเวลาเธอจูบที่กระจกแล้วเนี่ยภารโรงเขาต้องทำยังไงบ้าง ก็ให้เด็กๆเข้ามาครับ เข้ามาในห้องน้ำ แล้วคุณครูก็เรียกภารโรงมาบอกว่าอ่ะ แม่บ้าน แม่บ้านจ๋าช่วยทำให้ทุกคนดูหน่อยว่าถ้ามันมีรอยจูบบนกระจกเนี่ยแม่บ้านต้องทำความสะอาดอย่างไรบ้าง ว่าแล้วครับ แม่บ้านก็ใช้ไม้ถูพื้นนะครับ จุ่มลงไปในโถชักโครกนะครับ แล้วก็เช็ดที่กระจก นึกภาพตามนะ ถ้าคุณเป็นเด็ก คุณก็จะแบบ ตกลงที่ฉันจูบบนกระจกเนี่ย ฉันจูบน้ำจากชักโครกจริงๆเหรอนี่นะครับ หลังจากวันนั้นนะครับ ไม่มีใครจูบบนกระจกอีกเลย คือจริงๆแล้วแม่บ้านอาจจะไม่ได้ ใช้น้ำถูพื้นเนี่ย น้ำถูชักโครกมาเช็ดกระจกนะ แต่ว่าครูใหญ่เนี่ยใช้วิธีการออกแบบทางเลือกครับ คือบอกให้เด็กๆรู้เฉยๆว่าถ้าเมื่อจูบเนี่ย เราจะทำความสะอาดแบบแบบไหน ทำให้เด็กๆมีอิสระนะ คือเราไม่บังคับคุณจะจูบกระจกไปเหมือนเดิมก็ได้ แต่ฉัน ก็จะทำแบบนี้ทุกครั้งที่เธอจูบกระจก แปลว่าสิ่งที่เธอจูบอะไม่ใช่กระจกนะ มันคือน้ำในชักโครก เป็นอย่างไรบ้างครับ นี่คือหนึ่งไอเดียนะที่เราฟังแล้วแบบว่าเออ จริงๆบางอย่างมันไม่ต้องบังคับก็ได้นี่ แค่ออกแบบทางเลือก มีอีก ตัวอย่างหนึ่งครับของการออกแบบทางเลือกเนาะที่อังกฤษครับ หอศิลป์หอศิลป์ภาพเหมือนที่ลอนดอนนะครับ เจอปัญหาก็คือหอศิลป์เนี่ยมีหลายชั้นนะครับ แล้วผู้คนเนี่ย ก็ออกันอยู่ชั้นหนึ่งเนี่ยไม่ยอมเดินขึ้นบันไดเลื่อนไปอยู่ชั้นอื่นนะครับ ทุกคนก็อยู่ชั้นหนึ่งหมดเลย หอศิลป์ก็เลยเอ๊ะทำยังไงดีนะ งั้นเราเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนแปลงทางเข้านะครับ คือเข้ามาปุ๊บสิ่งแรกที่เจอก็คือเข้ามาปุ๊บเจอบันไดเลื่อนขึ้นไปอยู่ชั้นบนสุดเลย คือเข้ามาปุ๊บแล้วพาขึ้นไปอยู่ชั้นบนสุด แล้วใช้การเดินจากข้างบนเนี่ยเดินวนลงมาข้างล่างนะครับ เป็นการออกแบบพฤติกรรม ให้คนสามารถเดินชมหอศิลป์ได้ครบทุกชั้น โดยไม่ต้องบังคับนะครับ คุณลองนึกถึงอันนี้ก็ได้เนาะตึก Terminal ยี่สิบเอ็ด ตรงอโศกนะ ถ้าคุณเข้าไปตรงประตูนึงเนี่ยมันจะมีบันไดเลื่อนนะครับปรื๊ดขึ้นไปประมาณสักสามชั้นสี่ชั้น แล้วคุณก็จะได้เดินทั่วถึงวนลงมา นี่เป็นหนึ่งในตัวอย่างของการออกแบบทางเลือกนะครับ โดยใช้ดีไซน์ ที่เขาเรียกว่า ยู เอ็กซ์ เนี่ยคือคือบางครั้งเนี่ยเมื่อมันยากนะผู้บริโภคก็ไม่ทำตามเลย ก็เลยเปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับ โดยการออกแบบนะพฤติกรรมใหม่ ให้คนมีอิสระในทางเลือก มีอีกไอเดียหนึ่งที่ผมชอบนะครับ เอ่อ เป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ เมืองเคนต์นะครับ มีการทิ้งขยะเรี่ยราด ขยะก็มีอะไรบ้างก็มีแบบถุงขนม มันฝรั่งทอดนะครับ กระป๋องน้ำดื่ม กระป๋องขวดน้ำ ซึ่งมันก็เกิดจากที่เด็กๆเนี่ยเขาไปซื้อขนมใช่ไหมครับ ซื้อน้ำดื่มแล้วก็กินแล้วทิ้งขว้าง ทีนี้ จะแก้ปัญหายังไงดีครับ คุณลองช่วยเราคิดหน่อยนะว่าถ้าคุณเป็น ผู้บริหารเมืองนี้หรือว่า เป็นพื้นเจ้าของพื้นที่ตรงนั้นคุณจะแก้ปัญหาการทิ้งเรี่ยราดของเด็กๆได้อย่างไร วิธีการแก้ปัญหานี้น่ารักมากเลยนะครับ ก็คือเขาก็ไปคุยกับเจ้าของร้านที่ขายขนมเลยนะ เจ้าของร้านที่ขายขนม ง่ายๆเลยนะครับ ทุกครั้งที่เด็กมาซื้อเนี่ยให้ถามว่าเด็กหนูชื่ออะไรจ๊ะ ชื่อมิ้นเหรอ เจ้าของร้านก็เอาปากกาเมจิกนะครับ เขียนชื่อมิ้นลงไปบนถุงขนมขวดน้ำทุกขวดเลยนะครับ และเมื่อเด็กทิ้งก็จะมีชื่อเด็กอยู่บนพื้นนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้เด็กขายหน้าทำให้พ่อแม่เด็กถูกว่านับจากที่แค่เขียนชื่อลงบนถุงขนมบนขวดน้ำนะครับ เมืองนั้นก็ปราศจากขยะที่เรี่ยราดแล้วก็สะอาดขึ้น อย่างเห็นได้ชัด เป็นอย่างไรบ้างครับ นี่คือสามตัวอย่างนะของการออกแบบทางเลือก ซึ่งผมรู้สึกว่าเฮ้อ ไอเดียแบบนี้มันสามารถเอามาใช้จริงในพฤติกรรมไม่ว่าจะเป็นในออฟฟิศเนาะในบ้านในการสอนลูก คุณอยากให้ลูกคุณมีพฤติกรรมแบบไหนเนี่ยคุณไม่ต้องไปบังคับ แต่คุณออกแบบทางเลือกให้ลูกได้ เช่นระหว่างเนาะสมมติว่าลูกไม่กินผัก ระหว่าง ลูกจะกินบรอกโคลีหรือว่าจะกินสลัด คือให้ลูกเลือกนะ แต่ให้เลือกสองอย่างนี้ ระหว่างลูกจะเข้านอนหรือลูกจะอ่านหนังสือ เป็นการกระตุ้นพฤติกรรมบางอย่าง แล้วลูกก็จะมีสองช้อยแต่ลูกเป็นคนเลือกนะ นี่คือหนึ่งในตัวอย่างของการออกแบบทางเลือกนะครับ มาดูอีกตอนหนึ่งนะครับ อีกตอนหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยก็คือตอนนี้พับเอาไว้นะครับ เขาบอกว่าเมื่อปากกาทรงพลังกว่าดาบ ต้องบอกตรงๆว่าตอนอ่านอันนี้เคลิ้มไปนิดนึงนะครับ เขาบอกว่าที่เมืองปราสาทครักเดนะครับเชวาลีเยสนะครับในเมืองในกรุงตริโปลีนะครับเป็นปราสาทที่แข็งแกร่งมาก คือปราสาทนี้แบบใหญ่มากนะครับ ผู้ดูแลปราสาทแห่งนี้ก็คือคณะอัศวินนะครับฮอสพิทอลเลอร์นะครับเป็นคณะอัศวินโหแบบ สองพัน คน ซึ่งปราสาทนี้แข็งแกร่งนะนับสร้างนับร้อยปีนะครับเป็นศูนย์กลางของพื้นที่ทั้งหมด แม้แต่กลุ่มกลุ่มอีกฝ่ายหนึ่งนะชื่อว่ากลุ่มซาลาดินนะครับไม่สามารถยึดปราสาทนี้ได้นะครับ ซึ่งปราสาทนี้เป็นกุญแจนะครับในการเรียกว่ากุญแจดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ของชาวคริสต์ ทีนี้เมื่อมีปราสาทมีอ่าอะไรนะคูเมืองมีกำแพง คนที่จะเข้าไปบุกเนี่ยบุกเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จครับ ทีนี้ในปี หนึ่งสองหกศูนย์ ครับสุลต่านนะครับชื่อว่าไบบานส์นะครับขึ้นครองอำนาจ ซึ่งสุลต่านเนี่ยมีความต้องการว่าอยากจะควบรวมดินแดนทั้งหมด ซึ่งรวมเมืองที่เป็นปราสาทแห่งนี้ด้วยนะครับเขาเคลื่อนกองทัพเข้ามาแล้วเขาคิดว่าเขายึดสำเร็จแล้วปรากฏว่าแท้จริงแล้วเขาเพิ่งจะมาถึงขอบนอกของปราสาทเท่านั้นเอง เป็นแค่กำแพงชั้นนอกนะครับ แล้วยังมีคูคลองรอบปราสาทอีกทำยังไงก็ไม่สามารถทะลุปราสาทเข้าไปได้ ซึ่งกลุ่มอัศวินนะครับที่ปกป้องปราสาทที่บอกว่าเป็นกลุ่ม Hospitaller เนี่ยเขาอยู่ในปราสาทตอนนี้โดนล้อมไปแล้วนะ ออกไปไม่ได้ ก็มีทำหน้าที่ได้แค่เหมือนกับส่งนกพิราบไปขอกองกำลังเสริมนะครับ แล้วก็รอให้กองหนุนเนี่ยมาช่วย ส่วนฝั่งสุลต่านอยู่ข้างนอกครับ ก็สู้กันไปสู้กันมา เรียกว่าอะไร ทหารตัวเองก็ตายทุกๆวัน สถานการณ์ก็เลวร้ายลงเรื่อยๆครับ แต่ในที่สุดครับทางกลุ่มอัศวินเนี่ยส่งจดหมายลับเหมือนส่งไปทางนกพิราบเนาะไปหาผู้นำอัศวิน เพื่อจะขอกองกำลัง แล้วเขาก็ได้รับคำตอบว่าผู้นำอัศวินเนี่ยส่งจดหมายลับกลับมาว่าไม่มีกองหนุน พวกคุณจะไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆ และอนุญาตให้เจรจากับสุลต่านได้ คือสงบศึกโดยดียอมจำนนนะครับ อัศวินฮอสพิทอลเลอร์เนี่ยก็เลยยอมจำนนครับ แล้วก็ตกลงสละปราสาทโดยแลกกับความปลอดภัยของพวกเขาทุกคน และสุดท้ายครับสุลต่านก็ได้ครอบครองปราสาทครักเดเชวาลีเยเป็นแบบด้วยความภาคภูมิใจ ทำให้ ตอนนั้นเนี่ยปราสาทคือกุญแจศักดิ์สิทธิ์ของอาณาจักรชาวคริสต์นะครับล่มสลายเพราะว่าถูกยึดไปแล้วซึ่งการล่มสลายของปราสาทเนี้ยทำให้ทุกคนตกตะลึงเนื่องจากว่าเป็นปราสาทที่แข็งแกร่งมากเราไม่เคยมีใครสามารถ ทำร้ายหรือว่าทำลายปราสาทได้ ความลับของชัยชนะในครั้งนี้คืออะไรรู้ไหมครับ เขาเฉลยกันว่าความลับที่ว่านี้ก็คือผู้นำอัศวินเนี่ยที่เป็นกลุ่มผู้นำคณะอัศวินเนี่ยไม่เคยได้รับจดหมายจากกองหนุนเลยพูดง่ายๆว่าไม่เคยได้รับจดหมายลับฉบับนั้นเลยอ้าว แล้วใครเป็นคนส่งจดหมายกลับมาล่ะว่าผู้นำอัศวินบอกว่าคุณจะไม่ได้รับแรงหนุนในการช่วยเหลือให้ยอมสิโรราบ นี่แหละครับทหารของสุลต่านเนี่ยเป็นคนสกัดกั้นจดหมายฉบับนั้นจดหมายลับเนี่ยทหารเขาสกัดกั้นเสร็จแล้วปลอมแปลงจดหมายนะปลอมแปลงจดหมายเขียนตอบคือสุลต่านเนี่ยปลอมจดหมายเองนะแล้วเขียนตอบกลับไปบอกคณะอัศวินในนามของผู้นำอัศวินครับว่าคุณจะไม่ได้รับแรงสนับสนุนนะคุณต้องยอมจำนนโดยศิโรราบ และนั่นคือเคล็ดลับครับที่ใช้ปลายปากกาชนะปลายดาบ และความลับของปลายปากกาในครั้งนี้นะครับช่วยย่นระยะเวลาการสู้รบไปได้หลายเดือนและเรียกว่ารักษาชีวิตไม่ต้องก่อให้เกิดการล้มตายหลายพันชีวิตนะครับคุณคิดอย่างไรครับกับการที่เปลี่ยนปัญหาที่คุณแก้ไม่ได้นะสู้รบเท่าไหร่ก็สู้ไม่ได้เนี่ยให้กลายเป็นปัญหาที่คุณหาทางออกได้เช่นนี้ คุณลองกลับมาตกผลึกไอเดียชีวิตไอเดียธุรกิจดูนะครับว่าปัญหาบางอย่างเนี่ย สู้รบไปมันก็มีแต่แพ้สามารถพลิกสถานการณ์นี้ ในอีกมุมมองหนึ่งที่คุณรวมถึงฝ่ายศัตรูหรือว่าฝ่ายคู่แข่งคาดไม่ถึงได้หรือไม่ นี่คือสองเรื่องเท่านั้นเนาะของตัวอย่าง one plus one equal three นะครับซึ่งยังมีเรื่องดีๆอีกเพียบเลยเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในตอนหน้านะครับถ้าใครถูกใจตอนนี้นะครับชอบเรื่องราวแบบนี้หนึ่งก็คืออย่าลืมไปอุดหนุนหนังสือ one plus one equal three นะครับและสองอย่าลืมกด subscribe นะครับช่วยเป็นกำลังใจส่งเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนและก็คนที่คุณรักด้วยนะครับผมมิ้นท์อุกฤษตั้งสุกุลจาก realsmart Academy วันนี้สวัสดีครับ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆเหล่านี้อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆไม่ว่าเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไรเรามาร่วมเติบโตไปด้วยกันครับ